คุณแบบเขา
เพื่อเอฟซี ทุกคน
แบบแบบเมื่อกี้
ทุกคนระวังต่อใครอยากกดเบนพร้อมกดมาเลย
อ่ะไหนพิมพ์มา
เดี๋ยวเขาขอราคาสุดให้
แม่จะราคาไหน
หกพันคนขอคนละหนึ่งกระปุก เฮ้ยเขาคำนวณจริงว่ะ
คำนวณจริง
เฮ้ยได้เหรอ
อ่ะได้ไหม
เออ เออ
ทุนยังไม่ได้เลยนะ
ได้ไหม
เออถ้าไม่ถ้าแกมาช่วยขนาดนี้แม่ให้แกแกก็จะโกรธอีกละ
เฮ้ย เอามาทุกคนใครจะกด
ใครอยากได้พิมพ์อยากได้ขึ้นมา
อ่ะพิมพ์อยากได้มารัวๆเลย
ตัวนี้ทา
พิมพ์อยากได้ขึ้นมา
ทาหลังอาบน้ำกลางคือจะเป็นครีมนะเป็นเนื้อครีมมันจะแตกต่างจากเซรั่มเพราะครีมเนี่ยมันจะเป็นใครที่ชอบ
ครับ
feel แบบเป็นครีมเป็นเนื้อแบบบางๆแต่นี่คือไม่เหนียวเหนอะหนะเวลาทากลางคืนเนี่ยคือหลับสบายแล้วหน้าไม่เหนียวตื่นขึ้นมาคือหน้า นิ่ม
ครับ
หน้าจะนิ่มพี่น้อง
แต่ใดๆ
แล้วพอตื่นมาน่าจะฟู
ใช่
อ่า
ทุกคนมันจะฟูเหมือนเด็กอ่ะ
อืม
ใดๆเมื่อกี้ล้างหน้าแล้วขอทาหน่อยได้ไหม
มันจะมีความอ่อนเยาว์ อ่ะขอ
อืม
อ่า
อนุญาตทา
แม่
ดังนั้น
แม่เสิร์ฟไปเหรอป้า
อ่ะทุกคนใครอยากได้พิมพ์อยาก
อุ้ยทุกคน
ขอบคุณครับ
ได้
อ่ะพิมพ์อยากได้มา
จากปกติราคาเท่าไหร่นะเล็ก
เพื่อเล็ก
จากปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ครับ
วันนี้
แต่วันนี้เปิดตัววันแรก
ใช่ครับ
และพี่เฟิร์นไปกดดันเจ้าของแบรนด์เรียบร้อยแล้ว
แม่หนูจะทา
กดหรือยังพี่เฟิร์น
แป๊บหนึ่งขอโชว์กระปุกก่อน
ดันหรือยังอ่ะให้พี่เฟิร์นได้โชว์
เรียบร้อย ได้มาแค่ร้อยกว่าบาท
เฮ้ยเอาดีๆ
ได้มาแค่ร้อยกว่าบาทแต่เจ้าของแบรนด์กระซิบมาว่า ให้พูดไปว่าใส่หนึ่งพันบาทแต่จริงๆเราใส่หนึ่งร้อยบาท
อ่า
อ่าพี่เฟิร์นเราไม่ควรเปิดเผยข้อมูลผู้ประกอบการ
เพราะว่า เขาไม่ได้ยินอยู่แล้วเพราะว่าฉันอยู่หลังกล้อง
เขา อายุหลังกล้อง
เออเขาไม่ได้ยิน
โอเคเราถือว่าเราไม่ได้ยิน
อะไร
แต่เสียงเขาหมดอ่ะทุกคนครับมาดูเนื้อครีม
ทุกคนดูให้ดูกระปุกก่อน
ครับ
ค่ะ
กระปุกแก้ว
คือพรีเมียมมาก
กระปุกแก้วสวยมากแล้วทุกอย่างสกรีน
ใช่
ผู้ใหญ่เวลาเขาทำอะไรเขาทำสิ่งที่ดีที่สุดนะ
สกรีนแล้วเธอดูดูเนื้อครีมเพราะผู้ใหญ่ไม่เคยเปิดเนื้อครีมไม่เคยดูฉันงงมากขายครีมไม่เปิดเนื้อครีม
อ่า
ครับ
แต่
เออ
ขายได้
แต่ขายได้
อ่ะทุกคนดูเนื้อครีมพี่เฟิร์นมีความเข้มข้น
นี่ตัวนี้นะคะและผู้ใหญ่เนี่ย test test จริงฉันบอกเลยว่า
ใช่
test จริงแล้วเล่าให้ฟังตลอดว่าใช้ดีมาก
เท็จจริง
ใช้ดีมาก
ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะทุกคนที่เจอผู้ใหญ่ได้ test หมด
test มาสิบปีอะเล็ก
ผม ผมชอบผู้ใหญ่
อืม อืม อะไรกู
<laughs> ตอนแรกจะน่าเชื่อถือแล้ว
เพิ่งสิบวันที่แล้วเองแม่ที่
พูดทำไม
<laughs> คือจะบอกว่าผมชอบผู้ใหญ่อย่างหนึ่งคือ
ตกลงกัน
สั่งตะกร้าหรือยังคะ
เขาได้เขาให้คนใกล้ชิดได้ลองก่อนจะขาย
พร้อมยัง
อเล็ก
อ่ะ
อ่ะจากราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้
พร้อมไหม
จ้า
ใครกดทันจะได้ในราคาเท่าไรเตรียมตัวนะครับดูในตะกร้าจึ้งจริงๆใช่ไหมรอบนี้
ใช่ครับ
จึงดูในตะกร้าเอา
อ่ะถ้าจึ้งแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งกดจ้าไป
ไป
อ่า
โอ้ยขอจึ้งจริงๆนะ
อันนี้ทาจริง
เท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่
มาเดียวมาเดียวกดจริง
ไม่ใช้ดีจริง
ใช้ดีจริงๆเพราะตัวเนี้ย
ที่ล้างหน้าแล้วไง
คือแบบว่าแม่แม่เฟิร์นแบบว่าแม่มันใช้ดีมากนะแม่เลยขายวันไหนดีใช้ไปก่อนเพื่ออย่าอย่าเพิ่งใจร้อนใช้ไปก่อน
เออ
ใช้มาหลายเดือนมาก
สามกระปุกเหลือสามหกเก้า
ซา
อ้าว เดี๋ยวก่อนเกินไป
เหลือร้อยยี่สิบเองเหรอ
เอาดีๆ
ถ้าใครใช้แล้วไม่ดีพี่เฟิร์นทำไงคะ
ก็ใช้ต่อแต่มันก็จะดี
อ๋อ
จนกว่าจะ
แม่ไม่มีไม่มีเอามาขว้างใส่แม่มาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อย่า
อ๋อเหรอ
มันเจ็บตัวนะ
อย่าคว้างเลยอย่าคว้างเลยอย่าคว้างเลยกระปุกมันหนักอ่ะ
ตัวนี้เป็น day night นะทาได้ตลอดเลยไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยน อันเดียวจบร้อยสี่สิบเก้าบาทแม่
ทุกคนครับ
ละขนมจีนตะกร้าไหน
ทุกคนการดูแลตัวเองอ่ะร้อยกว่าบาทคุณให้ตัวเองได้ไหมผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผู้ใหญ่เขาใช้จริงดังนั้นอะไรที่เป็นของผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้หิว อืม
อ่ะ
ฟินแลนด์เฮ้ย
ยี่สิบบ้านสุดท้าย
เหลือยี่สิบบ้านสุดท้าย
ยี่สิบบาทสุดท้ายเร็ว
ยี่สิบบ้านสุดท้าย
ทุกคน ขอให้กดให้ทันเพราะถ้าหมดคือหมดนะ
อ่ะมันชุ่มชื่นนะมันชุ่มชื่นเลยนะ
นะครับชุ่มชื้นมากเด้งมากใสมากแล้วตื่นมาคือฟูมากทุกคน
อันนี้ใช้จริง
โอ้ผู้ใหญ่สกรีนเลยเหรอ
ใช่
อเล็กรู้ไหมว่า
สกินแม่ไม่ใช่แปะสติกเกอร์
เราล่าสุดเราติดต่อแล้วนะ
ติดต่อ
การตลาด
อุ้ยเกินไป
จาติน
จัสตินบีเบอร์
เฮ้อ
จัสตินอะไร
อันนั้นทักไปแล้วเขาไม่ตอบ
ลาบูตองเหรอ
อ๋อก็ก็คือติดต่อจัสตินบีเบอร์จริงๆ
เป็นสิวใช้ได้ไหมคะ
แต่เขาไม่ตอบ
ไม่ตอบ
<coughs> ใช้เลย
ลิซ่าก็ไม่ตอบ
ครับ
เหลือแปด
แปด
เหลือแปด
บ้าน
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 สุดท้าย
ทุกคนครับถ้าคุณเคยเป็นคนที่อย่างที่บอกอะว่าผิวอะตอนนี้โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยแห้งไม่ชุ่มชื้นตัวนี้คือช่วยได้เลยนะครับและที่สำคัญคือสารสกัดผู้ใหญ่บ้านเขาอัดแน่นใส่แบบเน้นๆเพื่อแฟนคลับทุกคนจะได้มีหน้าใสนะครับมีหน้าสวยมา
อืม ใช่ครับ
เอาจริงๆผู้ใหญ่บ้านไม่กล้าทำของไม่ดี
ดูคอนหน้าคอนเสิร์ต จริงอันนี้คือเรื่องจริง
แกไม่กล้าทำของไม่ดีแล้วแกเป็นคนเรื่องเยอะในการเลือกของมาก
ใช่
เรื่องเยอะ เรื่องเยอะจริงอเล็กแล้วก็เทสนาน
ใช่
ทุกคนครับวันนี้ผม
ไม่ดีไม่ใช้
ผมขอให้การเปิดแบรนด์เขาอะให้มันเป็นรอยยิ้มของเขาได้ไหมทุกคนอย่างสปอนเซอร์มาเนี่ยโอ้ทุกคนกดกดกระหน่ำแต่วันนี้นี่คือของผู้ใหญ่บ้านเอง
ใช่ครับอยากได้สามกระปุกค่ะ
ของเขาเอง โอ้โหสามกระปุก
สั่งกระปุกหมดเหรอ
สามกระปุก
ตอนนี้ อาศัยแล้วนะครับทุกคนรีบกดเลย
ไม่หรอก คนจะรออะไรรู้ป่ะอเล็ก
ยังไง
คนรอดูเบส
อุ๊ย
อ้าวฉันพูดอีกแล้วเหรอ
อุ๊ยพี่เฟิร์น
แม่หลุดหรือเปล่านี่แม่โป๊มาก
เฮ้ยหมดแล้ว
เราหมดรอบนี้เราก็ลงไลน์แล้วก็รอเบสมาค่อยไลน์ใหม่
เออ เพราะว่าเราหิว เอ้ยไม่ใช่
ใช่
เราไม่ได้กินอะไรเลย
ถามพี่เฟิร์นหน่อยว่าวันนี้
ยังไง
มาทำขนมจีนเนี่ยหลายคนบอกว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาไม่กินขนมแบรนด์ขนมจีนของใครเลยนะ
เขาชอบ
ถ้าไม่ใช่ขนมจีนที่พี่เฟิร์นทำ
ไม่เมื่อวานก็กินนะพี่อเล็กเมื่อวานไปร้านข้าง
ทำไม
อะไรนะ
พูดกูดูดีหน่อย
เดี๋ยวกัน
อ๋อไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยอ่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยแม่
สามกระปุกหน่อยจ้าเอาหมดหรอมันหมดหรอ
หมดหมดแล้ว
เอาหมด
หมดแล้ว
หมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวให้ทุกคนกดอีกใครไม่ทันเป็นไม่ทัน
อันนี้ขายรอเฉยอาจจะลงไปชาร์จแบตรอ
อ่า
อืม
เดี๋ยวขายแค่นิดเดียวนะแม่เนาะ
ขายนิดเดียวเดี๋ยวหมด
อืม
ขาย
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
แบบเชิด
หมดก่อน
ไม่มีเรื่องให้เล่าเดี๋ยวไม่มี
เอ
ใช่
เรื่อง
อ
เออ
เดี๋ยวไม่มีเรื่องให้อยู่กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราขายแค่ปะ
ขออีกรอบได้ไหมคะ
ได้ได้ไหมอ่ะ
เธอมันจะไม่มีเรื่องให้คุยกับเบสนะ
ได้ไหมอ่ะ
หมายถึงตะกร้าหรือเรื่องเมาส์คะ
อ่ะใครเดี๋ยวว่า ใครไม่ทันเมนไม่ทันหน่อย
หมายถึงตะกร้าหรือเรื่องเมาส์คะขออีกรอบ
ใครไม่ทันเมนไม่ทันมาก่อน
เรื่องเมา
คือตัวนี้คือใครอยากหน้าใสลองใช้ดูพี่น้องตัวนี้คือหน้าใสแห้งแล้วเวลาแต่งหน้ายิ่งยิ่งผ่อง ขึ้นขึ้นเวทีเนี่ยมีคนทักว่าเอ้าใช้ครีมอะไรทำไมมันรับกับเครื่องแต่งหน้าดีจังตัวนี้เลยพี่น้องลองใช้ดู
ใช่
แต่แกใช้จริง
เอาจริงเหรอพี่คนก็ใช้จริงนั่นไงเห็นไหมบอก
สิบปี
น้องมะเดี่ยวคะสั่งครีมของบอสให้ด้วยค่ะ
แล้ว
เห็นปะล่ะ
โอ้น่ารักมาก
อันนี้เรียกว่าครีมบอสบิ๊กเลยครีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยจบได้ง่ายเพราะอะไรด้านกล่องเขียนว่าฟินเราสกรีนนะแม่เราไม่ได้เป็นสติ๊กเกอร์แปะกุ๊กกูนะ
เอาให้อเล็กดู
ครับ
อเล็กดู เพราะว่าอเล็กยังไม่เคยเห็นแพ็กเกจ ว่าแกเลือกเยอะแค่ไหน
ทุกคน คือตอนแรกอ่ะคือเราเห็นเนี่ยครีมเพราะตอนนั้นน้องบาสให้ทุกคนได้ test
ใช่
แล้วสิ่งสำคัญเลยคือบาสบอกว่าพี่เล็กตอนเนี้ยมันเหมือนกับวิจัยการตลาด
อืม
อ่า
บิ๊กต้องการให้ทุกคนได้ test ก่อนที่สินค้าจะออกดังนั้นทุกคนได้มีโอกาส test ทำสิ่งที่สุดพี่อเล็กพอ test แล้วรู้สึกว่าหน้าเด็กลง เรารู้สึกเลยว่า
มันไม่ดึงเลย
ดึงด้วย บอลโนตก็ดึงด้วยมันต้องมีอะไรเสริมเออดัง
อ๋อ ไม่อันนั้นอะเรื่องการตึงแต่อันเนี้ย
หัตถการ
อาการเนี่ยมันสำคัญ
มันคือการผิว
ผิวผิว
มันคือ
อันนี้
ผิว
หน้า
ผิว
เป็นหนังอันนี้เป็นหนัง
ทุกคนแล้วเวลาที่ผิวอะตอนนี้หลายๆคนตอนที่ไปหน้าเวทีคอนเสิร์ตทุกคนว่าทำไมดูผิวดีขึ้นทุกคนพี่อเล็กได้มีโอกาสลองแล้ววันนี้เราอยากให้ทุกคนได้ลองเพราะนี่คือครีมของบอสบิ๊ก
ผิว ครับ ครับ
รักบอสบิ๊ก
เธอเขาบอกว่าอย่าพูดให้ใส่ตะกร้า
เอาเอาละอ่ะมาเลยเตรียมตัว
โอเค มา
ใครอยากได้ให้กดหนึ่งได้ไหม
ครับเราจะได้เช็ค
อยากอยากเห็นว่าใครอยากได้จริงๆแล้วอยากใส่ตามออเดอร์ที่อยากได้
พิมพ์พิมพ์เรียกอะไรอยู่หรอ
ครับ เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
อ๋อโอเค
ทุกคนอย่าสั่งแค่หนึ่งแต่พิมพ์หนึ่งมาก่อน
พิมพ์อยากได้ก็ได้พิมพ์อยากได้มา
อ่ะพิมพ์อยากได้ก็ได้
พิมพ์อยากได้มา
แต่เลขหนึ่งมันเร็ว
เออ
มันก็พิมพ์รัวๆมาเลยอุ้ยคนอยากได้เยอะ
เยอะ นะ
วิอุ้ยเยอะ
เยอะ
คุณนะ
มาก ห้ากระปุก
ห้ากระปุกคุณนะเออเยอะแม่
เยอะ
โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ให้แบ๊วแบ๊ว
ทุกคนรู้ไหมว่ามันน่ารักมากเลยนะวัน
เบลเบล
ให้แบ๊วมีโซด้วยโอ้มีเกาหลีด้วย
เนี้ย
ให้แบ๊วแบ๊ว
มีหลายอย่างอ่ะวันนี้พวกเราน่าจะตีห้า
เออในในถุงเป็นเขียวๆไงไม่รู้
ตีห้า
เอออ่ะเอาอย่างนี้มาให้เลยแม่ แม่ให้เท่าไหร่
ไปเลยจ้า
เอามาเหรอ
ไม่ต้องให้แล้วเข้ามาแล้ว
อาตะกร้ามาแล้วกดเลยจ้าไปทุกคนรีบเลย
แต่ แต่เธอรู้ไหมวันนี้เราขายไปจะสี่พันบ้านแล้วนะ
ใช่
ของลูกค้าด้วยอ่ะ
ของเราเองอีกตั้ง
ใช่
โง่ยไม่ใช่ของเราเองมันจะเจ็ดแปดแล้ว
ตอนเช้าไปเยอะแล้ว
อืม
ใช่
ของมีเปล่า
ก็ต้องถาม แก๊งน่ะแก๊งแม่ลูกเขาน่ะ
ของมีหรือเปล่า
อืม
เออ
ก่อน
เอาอย่างสิพี่น้อง
ทุกคน
ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับตะกร้าขึ้นแล้วกดตะกร้าเลยหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
ยังไม่ได้
เก้าบาทฟินออร่า Skin Booster ตัวนี้ boost ผิวหน้าโคตรดี ผมลองใช้เองมาแล้ว boost ผิวหน้าดีมาก
ทุกคนพวกเราใช้หน้าตาในการทำงาน
อืม
อ่ะ
ดังนั้นผิวต้องดีความออร่าต้องมีความเด็กก็ต้องอยู่กับตัวเรา
ไม่มีสิบกระปุกเหรอคะ
อืม
คืออะไร
มีไหม
ถ้าอะไรใช้ดีฉันจะบอกงี้แม่แม่คะเก็บค่ะแม่แม่
อ่ะ แม่แม่เก็บ
เก็บไปเยอะเลย ไปแล้ว ฉันบอกแม่แม่เก็บแม่แม่เก็บ
แม่เก็บ หลังบ้านคือเก็บไปแล้วทีละกระปุกทีละกล่องทีละกล่องละ
ได้
อ่า
ทุกคนรีบเลยนะเพราะว่าหลัง
อ่ะทุกคนเราปักตะกร้าให้แล้วและเราใส่ไม่เยอะนะคะเราใส่น้อย
ครับ
ดังนั้นทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้านะคะเพราะว่าเหลือแค่ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ่ะกดเลยครับทุกคนไป ทุกคนวันนี้เร็วๆครับเปิดตัวนะครับครีมบอสบิ๊ก
อเล็กมันเป็นไปได้เหรอที่กระปุกแบบนี้
ก็ตกใจมาก
กระปุกแบบนี้ เหลือสี่สิบออเดอร์ค่ะ ฮะ สี่สิบออเดอร์สุดท้าย
คือความตกใจตรงที่ปกติเราจะเจอกระปุกอย่างเช่นประหยัดอย่างเช่นพลาสติก
อ่ะ
ไม่ได้ใส่ใจติดสติกเกอร์แต่วันนี้อะไรนะ อะไรนะไม่ <laughs> ไม่เกี่ยวแต่วันเนี้ย <laughs> เราเห็นเราเห็นบิ๊กคือ
แซวกันเล่น
แบรนด์ไหนก็ช่างแต่แบรนด์เราใส่นะใส่ใจนะ
แกทำแกจะทำสุด อ่าเออใส่ใจ อ่าทุกคนรีบกดเป็นกำลังใจแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าอันนี้จะเป็นครีมที่อยู่ในใจคุณ
อืม
ดังนั้นน่ะถ้าใครได้ใช้ทุกคนจะรู้เลยว่านี่คือความตั้งใจของบอสบิ๊กและเขาดีมาก
ครับ อืม
ทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาททุกคนกินข้าวมื้อหนึ่งก็ได้แล้วแต่ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้หลายอาทิตย์อ่ะถ้าบางคนใช้ทุกคนมันมันแค่นิดเดียวแล้วมันไปเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ผมชอบความเข้มข้นนะครับความชุ่มชื้นและความตั้งใจของเขา
กดสิบกระปุกแล้วจ้า
ฮะ
เย้เฮ้ย่
ใช
สิบกระปุกแล้วจ้า
เหลือแปดกระปุก
แปดปุกจ้า
ตอนนี้ทุกคนได้
เหลือ
หมดแปด
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
แปดกระปุก
หมดแปดแล้วเราเบรกพักเนาะ
ได้ลองกินข้าวกันก่อน
เนาะ แล้วเราค่อยมาตั้งต้นใหม่เราแพ้แบบก่อนนะแม่เนาะ
อุ้ยตั้งใจมาไลฟ์มาราธอนทำไมรีบเบรก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาราธอนยาวแน่เธอตีสองแน่
ใช่ เดี๋ยวนี้ให้เวลา เอฟ ซี เขาไปเนี่ยเวลานี้มัน รอบต่อไปคนดูหมื่น
อ่ะ
รอบหน้าคนดูสองสามหมื่น
ทุกคน ต่อไปจะมีไฮไลท์พิเศษในรอบต่อไปแต่ตอนนี้ขอแปะกระปุกหมดเลยอ่ะทุกคนรีบกดเลยใครสั่งแล้วเม้นสั่งแล้วมาทุกคนเดี๋ยวให้บอสบิ๊กได้ไปพัก
ใช่ อืม เพราะแล้วใครกดรีบกดเลยนะครับผมตัวนี้เป็น booster ครีมของเพื่อนฟินแลนด์เฮ็ดเองแบรนด์เจ้าของครีมท่าหนาเป็นกระปุกกระปุกละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจากห้าร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
ถูกมาก
ถูกมาก
อ่ะใช่
เพราะว่าสิบห้ากรัม
ใช่ ดูหน้า
แล้ว หน้าคนที่เป็นเป็นสิว
ครับ
หน้าดำหน้าค้ำหน้าหมองตัวนี้ทาประมาณเจ็ดวันแม่
ครับ
พี่พี่
ดีมากเลย
คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรมัน
มันมันมันเห็นมันเห็นการเปลี่ยนแปลง
เวิร์สขึ้น
พูดพูดไม่ได้ภาษาไทยพูดไม่ได้มัน
มัน
มันวับ
หน้ามันหน้ามันหน้ามัน
มันวะ วิ่งหน้ามันวูบ
มัน
หน้ามันว้าวหน้าหน้ามันอึ้ง
มันเออ มันอย่างนี้
หน้าอ๋อหน้ามันแบบอย่างนี้เลย
เด็กน้อยโตเกียวถามว่าบอสบิ๊กใช้อะไรไม่กล้าพูดเพราะยังไม่ได้เปิดขายกลัวมันไปเมาส์มอยก่อนผมไม่กล้าพูดเลยเด็กโตเกียวพากันพูดเพียบ
อ่า ครับ ครับ ได้
บอสเพชรอย่างมากบอสไปสีดว่าตีหนาว่าคือใส่แทบมันก็เด็กแทบกับบอกล้าเว้าพอเจ้าของบ้านเนี่ยเริ่มขายยังไม่เป็นตัวเป็นตนอ่ะ คืออะไรอะไรก็ช่างที่มันยังไม่เป็นตัวเป็นตนอ่ะผมไม่กล้าขาย
ไม่แล้วรู้ไหมทุกคนถ้าใครไปดูหน้าวีคอนเสิร์ตว่าช่วงหลังอะประมาณประมาณอ่าช่วงเดือนเนี้ย
อืม อืม
หรือเดือนที่แล้วเนี่ยผู้ใหญ่บ้านดูเหมือนหน้าออร่าเป็นพิเศษ
จ้ะ ใช่
สังเกตไหมทุกคนจะพูดว่าเฮ้ยมองไปบนเวทีทำไมออร่า
อืม
คุณใช้ตัวนี้ คุณยืนยัน
ใช่
ดังนั้นใครอยากออร่านะครับหน้าเหมือนที่บอสบิ๊กได้นำเสนอทุกคนต้องรีบกด
ครับ
แล้ววันเนี้ยคนที่กดสิบผมเชื่อว่าคุณจะเอาไปมอบให้กับคนที่คุณรัก
ครับ
เวลาไปมอบให้แบบนี้นะเธอเธอเธอบอสบิ๊กเฮ้ยแล้วเขาบิ๊กไหนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนให้คือดีใจอ่ะหมดแล้วเหรอ
เราดูฟ้า ฮะ เลขสิบ
อีกสิบบ้านสุดท้ายกดตอนนี้เลยทุกคนเดี๋ยวให้น้องบิ๊กเตรียมตัวไปรับประทานขนมจีนแล้ว
สั่งแล้วสั่งกระปุกจ้าตัวนี้พี่น้องเอายูอีดีเพราะว่าข่อยใช้อีดีผมลองจริงแล้วผมลองใช้
เบรกนะ แต่ถ้าลงนี่คือเบรกนะ เดี๋ยวมาใหม่นะ
เบรกเดี๋ยวเบรกมาใหม่เบรกคือปิดไลท์นะ
เบรกเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ครับ
เออประมาณประมาณสี่ทุ่มกว่าปุ่นละ
ให้พี่อเล็กเติมออกซิเจนแป๊บนึงตอนนี้
แต่แต่สัญญาได้ไหมว่าจะกลับมาเจอกันทุกคนถ้าสัญญาเป็นสัญญาเพราะว่าการกลับมารอบเนี่ยหุยฟินแน่นอนไม่ใช่ครีมนะมันจะมีความฟินของอะไรบางอย่างโอ้ย
ออกซิเจนขาดแล้ว
เขาบอกว่าเซรั่มโตเกียวใช้ดีเหมือนกันมีแต่คนทั่กอืมเพราะแล้ววันนี้ใครสนใจรีบกดเลย
ใช เฮ้ยเธอมันมีความหนืดด้วยเหรอ
เนิร์ด
เฮ้ยเกินไปผู้ใหญ่
เนิร์ดแต่ว่าเวลาเราทาหน้ามันไม่เหนืดนะพี่มันจะบาง
คือต้องบอกเลยว่ามันเหมือนแบบแบรนด์แบรนด์ระดับโลกเลย
ใช่
ทั้งแพ็กเกจทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเขา
ผมอ่ะ กว่าจะได้ขายอะพี่เรื่องกล่อง
ครับ
เลือกกล่องเลือกฝาเลือกกระปุก
ครับ
ถ้ามันถ้ามันกุ๊กกูดูแต่แรกแตกชึ่งก็ไม่เอาอะไรอะไรที่มันดูแล้วมันแบบอุ้ยไม่ไม่สมราคานะพี่พอ
ครับ อ่ะหมดแล้วอันเนี้ยมันเหมือนวางในแบบในเชลฟ์สวยๆอ่ะ
ใช่ ก็จริงๆเราจะตั้งใจไปวางในเชลฟ์อยากอยากขายในห้างอยากขายในอนาคตเนาะแต่ว่า
เออ อ่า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 
จริงๆแล้วเราก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอกเรามาขายตรงนี้ดีกว่ามันค่อยถึงลูกค้าเร็วลูกค้าออนไลน์
ครับ ใช่
จะได้ราคาดีด้วยจะได้ไม่ต้องราคาแบบสูงมาก
ลูกค้าแบบ อืม ใช่ ไม่ต้องมีค่าวางค่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นราคาที่แบบจับจับต้องได้
ใช่ ครับ
ทีเนี้ยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วก็จะพักนะจ๊ะพักกินขนมจีนก่อนนะจ๊ะ
มีเหมือนมีคนหิวหนึ่งอัตราอะไรด้วย
เขาป้อนกันอะไรกุ้ง อ๋อป้อนกุ้ง
กุ้งดองกินอะไรหรือยัง
เฮ้ยอร่อย
อุ้ยกุ้งดองเขาเขาสุกยังอ่ะ
เขางอนนะพี่เฟิร์นป้อนอะไรไม่ป้อนผู้ใหญ่ต้องป้อนให้เท่าเทียมกัน
อันนี้ฉันทำให้แล้ว
เออ
ใช่
อ่ะทำไมนะขนมจีนพี่เฟิร์นถึงพิเศษคนอื่นทิ้งท้ายก่อนปิดไลฟ์
อ่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้มัน รอชมตอนแบบสี่ทุ่ม
จะไม่เล่าอะไรเลยใช่ไหม
หมดแล้วเหรอหมดแล้วใช่ไหม
แล้วแม่เบสชอบมากอันนี้
อุ้ย
แม่เบสชอบ
เออ ชอบ
เออ
แกแกกินทีละสองสามจาน
ชอบเพราะแล้วเบรกพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกับไมเดอร์
แกชอบมาก
ผู้ใดบ้านไหนครีมดีๆอย่าลืมใส่
เท่ากับขนมจีนรอบนี้คือผู้ใหญ่ทำทำขึ้นเพื่อเอาใจแม่ยายเห
ฟินออร่า
จะขายครีมหรือจะขาย
รอ
แม่ยาย
ขนมจีนคะพี่อเล็กยังไงคะ
จริงเหรอเขาเอาใจแม่ยายเหรอ
ก็คล้ายๆกัน
คือเขาทำมาวันนี้เพราะว่าเขาเอาใจแม่ยาย
เอาใจแม่ยายเหรอ ว้ายเกินไป เดี๋ยวทุกคนดูความดูความน่ารักอ่ะแป๊บนึงนะดูของผู้ใหญ่ดูของพี่อเล็กนะครับมา <laughs> ทุกคนดูความเท่าเทียมทุกคนดูความเท่าเทียมในสังคม <laughs> ดูความเท่าเทียมในสังคมนี่คือของพี่บิ๊กอันนี้ของ
แม่เฟิร์นไม่มีสองมาตรฐาน
ไม่
ไม่มีสอง
มีมาตรฐาน
ใครใคร
มาตรฐาน
เดียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใครเขาทำกันเออใครเขาทำกัน
นี่ความเท่าเทียม
ใครเขาทำกัน
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมอย่าลืมคำว่าความรักของแม่มันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าวันนี้เราดูแลแม่ดีแม่ก็จะให้สิ่งดีๆที่แม่ดูดี้มีบุญ
แม่นี มี
คุณอันใหญ่หลว
คุณอันใหญ่หลว
งเพราะแล้วรีบกดตะกร้าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม
ลงก่อน
ลงก่อนและเจอกันใหม่อีกกี่โมงแม่
กี่โมงสี่ทุ่มไหม
เบสมาตอนไหนเนาะ
อ่าสามทุ่มสามทุ่มสี่สิบเก้าไหม
อืม
อืมฮะ
กดแจ้งเตือนเขาเรียกอะไรกดกระดิ่งไว้กดกระดิ่ง
อ่ะทุกคนเร็วๆประมาณประมาณสักสี่ทุ่มกว่า
กดติดตามกดกระดิ่ง
แต่ถ้าเบสมาเนี่ยจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะ
เอาดีๆ
ใช่เพราะว่าต่อไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง
ใช่ อุ้ย
เอ้ย
ชุดไหน
ไม่ใช่ชุดไม่ใช่ชุดนี้
ชุดไหน
มีหลายชุดอยู่วันนี้เขามี
อ่ะอันนี้เราไม่ขายของเราเมาส์ก่อน เมาส์ก่อนเบส
เอาตะกร้าออกยัง
เอาตะกร้ายัง
ไม่เรามีสินค้าเราเอาปักไว้ได้
อ๋อรับปะได้
ปักไว้ได้อ่ะเมาเมามาทุกคนอยากรู้เพราะทุกคนบอกว่าเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะมาพูดในไลฟ์สด
โอเค
ตอนไหน
เอาก็เธอบอกไง
กูมันกินอะไรเตี๋ยมันเป็นดองอะเตี๋ยมันทำมากินได้ไหม
เธอจะมาเล่าให้ฟัง
ฉันหลอก เอฟ ซี ทุกวันแหละเล็กฉันหลอกทุกวัน
<laughs> เอาเหรอ
กินได้เราลองดู
ใช่ ฉันหลอกเขาทุกวันแบบว่าฉันทาครีมไปก็หลอกเขาไปทุกวัน
มันเป็นน้ำดองแบบ
เหรอ
ขายได้เจ็ดสิบแปดกระปุก
โอ้ยนี่เป็น
อืม
อุ้ยกลิ่นดีมากแม
อร่อย อร่อย่อ่ะ
เอาไหม
กินแน่นอน
เอาจานให้แม่หน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทุกคนเห็นไหมครับมันเป็นมิตรภาพอะไรดีๆเราก็จะเอามาให้กิน
มิตรภาพแปลว่าถนน
ที่เป็น
พวกเราเพิ่ง
ดอง
เชื่อมต่อ
พวกเราเพิ่งคุยกันเมื่อเช้าว่า
ว่า
เราจะไม่อยู่กับใครแล้ว
ฮะกลัวว่า
เราจะเป็นมิตรภาพกัน
เราไม่อะไรใครเรา
เราไม่อะไรหรอกค่ะ
เราไม่ดราม่า
ผู้ใหญ่แกบอกว่าทุกคนงดดราม่าเพราะว่า
ครับ
มันมัน แกก็อยู่มานานแล้วอ่ะมันก็เหนื่อย
ครับ
หืม ใครอยู่มานาน
หนูจะจะไปไหนอะแม่
ใครจะไปไหนเปล่าไม่ไม่มีใครรีบนะ
เอาเหรอ
ก็คือก็คือวันนี้ทุกคนไม่ดราม่าอะไรที่เป็นความสุขอยู่ความสุขดีกว่า
แบ่ง แบ่ง
อืม
จริงๆอะไรที่มันเป็นความสุขรอบตัวจากคนใกล้ชิดคนรอบตัว
โอ้แซลมอนเด้งมากเด้งมาก
เกินไป
โอ้ยให้เยอะเกิน
คุณผู้ชมครับกระปุกนี้จากราคาปกติหนึ่งอ่ะไม่ใช่
แบ่งชิมแบ่งชิมแม่อ่ะลองดู
ทุกคนมากินด้วยกัน
อันนี้ตะเกียบตะเกียบกลางนะ
ระหว่างรอมากินด้วยกัน
เจ้าของแบรนด์เขายังอยู่นะเจ้าของแบรนด์เขายังอยู่
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่กินก่อน
กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ
อันนี้ของใครของเจ้าของแบรนด์ไหน
อันนี้มันอ่าตูดตูดตะเกียบนะ
ทำเองทำเอง
เจ้าแบรนด์นั่นเนี่ยเจ้าของแบรนด์นั่นอยู่นี่
แป๊บนึง
เธอเธอธุรกิจเยอะมากเดี๋ยวต้องไปมีลายของกินด้วยใช่ไหม
อืม
เฮ้ยอร่อยมาก
ตัวนี้คือลูกค้าเอาไปปักเอฟเฟกต์ได้ด้วยใช่ไหม
แม่มีมีน้ำจิ้มนะเดี๋ยว
ได้
เขาให้หลายเยอะมากอะเล็ก
เยี่ยมเดี๋ยวปักเลย
เธอต้องควรเธอควรไปปัก
เดี๋ยวปักเลย
ให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> เดี๋ยวเขาปักกันจริงนะ
มีเยอะจริงมีให้เยอะจริงค่ะ
ดูดิ
เดี๋ยวของรอชิม
อืมอร่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยไหม
แซ่บปะ
น้ำจิ้มต้องหน่อยไหมล่ะ
ตักตักมานี่ก่อนก็ได้
ทุกคน
อันนี้ตะเกียบกลางนะพี่อเล็ก
มะเดี่ยว
ขอตะเกียบกลางนะทุกคนขอ
มะเดี่ยวไม่ไม่ลินเลยอ่ะ
ไม่ได้ออกมากินนะ
แป๊บหนึ่งกำลังจัดแจงให้
ทุกคน
รสนะแม่
อืมเลิศ
อะไรก็อิจฉาอิจฉาผู้ใหญ่นะ
ตายบอยเฟรมนั่นไง
มีคือมัดเดียวอ่ะดูแลดีมาก
บอยเฟรม
ไม่ว่าจะอาหารการกินดูแลบนเวทีทุกคน
อ๋ออันนี้คนอื่นทำค่ะหนูมาตัก
สิบแซ่บสิบแปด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 เมื่อถั่ว
อันนี้คนอื่นทำเมื่อกี้บอสทำเอง
อร่อยมาก
เอาเหรอ แล้วเจอกันนะครับ
ให้เหรอคะ
ฝากครับ
เห็นพี่เบิ้ลเห็นหมีไหม
เห็นหมีเอานะคะ
ได้ครับฝากครับ
ถือว่าเป็นค่าตัวแล้วกัน
เอ้ย
แพงมากนะแม่
คีมีโมโตะ
เมียเขา
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
อยู่นั่นค่ะ เมียเขา
ขอบคุณนะครับพี่
ขอให้ปังๆ
อยู่ด้านหลังค่ะพี่อเล็ก
พี่อันนี้ผมขอนะเพราะดีมาก
ปี ปีหน้าปังๆนะคะ
คือสบู่ดีมากเลยอ่ะ
อ่ะถ้าถ้ามีสินค้าก็เอาลงไว้หน่อยนะคะ
ใช่ไม่ขอสบู่สบู่กลิ่นอะไรไม่รู้สดชื่นมากเดี๋ยวจะไปล้างจริง
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ได้ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟิร์นเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนโลโก้เราขายต่ออีกที
เจ้าของ
ใช่แปะ
ได้ไหมพี่ไปแปะ
ของปลอมเยอะมากพี่เฟิร์น อ่ะเห็นไหมล่ะ
อืม
ฮะ
แม่มีอันนี้แม่
เขารู้หรือเปล่าว่าเรา
เตือนเหรอ
มีอันนี้
เขารู้หรือเปล่าว่าเราทำ
เขาเตือนเราเหรอ
แม่มีอันนี้ค่ะ
ไม่เขารู้หรือเปล่าว่าเราทำ
ไม่เราจะมาทำทำไมแต่คุณพี่เขาทำของคุณภาพนะอันนี้คือข้อดีมาก
พี่อเล็กมีอันนี้นะ
ครับ
บ้าเฟรมกินไหมกินกับแม่ชิมกับแม่ครับไป
ไม่ไม่ทานด้วยกันหรอครับพี่
ประชุมอยู่บนรถ
อืม
ปีหน้าเจอกันค่ะ ปีนี้
อุ้ยพี่เดี๋ยวต้องเจอกันอันนี้ไม่ใช่เหรอพี่เฟิร์นอ๋อเจอเจอ
เอาเราต้องเจอกันอีกแล้วเหรอ อ๋อแต่แกเอามาบ่อยๆนะคะอันนั้นน่ะ
เหลือ
อะไรอันนั้นหมายถึง
เอาเอานี้ไปนู่นไหม
ทุกคนมันอบอุ่นเนาะ
อืม
แบ่งอันนี้ไปนู่นไหม
จริงๆ
แม่วางตัวไหม
ไม่อร่อยอ่ะ
อันนี้อันนี้ไปนู่นไหม
ไปเลยไปเลย
แม่วางตัวมา
เธออร่อยจริงแล้วฉันหากินหลายอย่าง
โอ้ ทุกคนกินด้วยกันเขาบอกน่ากินมากทุกคน
แม่ไปหรอ มีกุ้งนะแม่
อันนี้เป็นปู
ทุกคน
เฮ้ยทุกคน
ทุกคนเคยกินนี่ไหม แซลมอนแล้วมันจะต้องห่อด้วยสาหร่ายอ่ะ
อืม
คือมันมันสุดจริงๆอ่ะ อันนี้คือยูทำเองเหรอ
ฉันพาเธอกินบ่อยนะ
ยูทำเองเหรอผู้ใหญ่
ทำเองเมื่อกี้พี่อเล็ก
มันเมื่อกี้เอง
โอ้โหทุกคน
ทำตอนเปิดไว้อ่ะ
แล้วแซลมอนเนี่ยมันเป็นแหล่งโปรตีนเลยนะทุกคนเห็นไหมวันเนี้ยเห็นผู้ใหญ่กินเนี่ยมันแบบมันเหมือนกับว่าเขาทำงานเหนื่อยอ่ะแล้ววันนี้ได้กินอะไรอร่อยอร่อยเนาะ
เอาไปบ่แบ่งบ่
อืม
แบ่งไปไหมแบ่งไปไหม
คือทำขายไหมอ่ะ
แบ่งไปเลย
แซลมอนฟินแลนด์ เฮ้ย อร่อย
เธอกินมั้ง
เธอฉันได้อาชีพใหม่ให้เธอละ แซลมอน
ฟินแลนด์
กุ้งดองฟินแลนด์
อร่อยนะ
อร่อย
อันนี้แบ่งแบ่งไว้
เขาไม่รู้หรอกว่าเราเอาน้ำสำเร็จเทใส่
แบ่งไว้เนี่ย
เราอย่าบอกเขาสิเราต้องบอกว่ามีสูตรพิเศษ
อันนี้มันเปื้อนว่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยจริง แล้วจะกินไม่หยุดเลยนะ
เธอรู้ไหมจำนวนคนบ้านเรา
ใช่
ต่อไปนี้ทำอะไรต้องทำ
อย่าบอกนะว่างานปาร์ตี้ birthday ทุกคนจะได้กินแซลมอนด้วย
บอเวม
เดี๋ยวถ่ายรูป
บอสเฟมถ่ายรูปก่อนค่ะ
ไปบิ๊กไปถ่ายก่อน
อ่ะพี่เฟิร์นมาเมาแม่แม่มาเมา
มาอะไรเขาขอฉันถ่ายรูปเขามาเดียว
โจ
เธอรู้ยังใครสำคัญ
เอามันมันเดี๋ยวเข้ามา
ไม่ถ่ายเลย
ยืนไหม
อย่างเงี้ยนะ
ยืนไหม
ใครมีใครเข่าไม่ดี ใครเข่าไม่ดี
ยืนเหรอ
กลับแล้วนะครับพี่ยืนไหมยืนไหม
ยืนพี่
อ่ะยืนยืนยืน
ใครเขาไม่ดี
แล้วเจอกันนะครับเจ้าของแบรนด์ทำไมมี
ครับกลับขอนแก่น
ฮะ
กลับขอนแก่น อันมาถอยเลยเพื่อนเด้อ
ถึงไหม
แม่แซมบอกเขาถอยรถหน่อย รถตู้เราอ่ะ กุ้งอร่อยมาก
อันนี้คือปูไข่ดอง
ใช่
ผู้ใหญ่แกเกินเหตุมาก
เอาไปไป
ให้ทีมงานให้ทีมงาน
แบ่งอีกไหมบอสจะเอาไปอีกไหม
เมื่อกี้อยู่ไหน
ทุกคน
ให้นนใช่ไหม
ผู้ใหญ่มันมีแรงมากทุกคน
เอาไปแม่เอาไปยัง
หรือว่าแบ่งไปแล้วแบ่งไปแล้ว
เฮ้ยเกินไปแบ่งมาแบ่งมาแบ่งไปคุณแม่
โอเคแบ่งไปให้เรา
เอาไปฝั่งนู้นด้วย
เอ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
แรงมาก
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ส่งเสียงหน่อย อาจารย์ส่งเสียงหน่อยอาหารเป็นยังไงวันนี้
อะไรอยู่เนี่ยเอาไปเลย
โหล
เอาปูไว้ไหม
แม่
เพื่อนอร่อย
อร่อยฉันชอบ
กุ้งดองไปวะแบ่งเอาไปยังกุ้งดอง
เอาไปแล้วแบ่งแบ่งหมดแล้ว
แต่ว่าแป๊บเดียวคือนัวเลย
มีแรงมาก
ซอสมันเข้มข้น
ปกติคือผู้ผู้ใหญ่ก็คือจะชอบพวกแซลมอน
ผมกินสานีแล้วแม่พี่
โอ้โหแล้วมันอร่อย เธอทำอร่อยมาก อย่าบอกนะว่าเร็วๆนี้
อ่า
พี่จ๋า
ครับ กินได้
มีปูด้วยนะคะ
เขาน่ารักเนาะเหมือนเขาทำกินกันเองอะ
พอยังอ่ะ ไอ้บ้านั่น เท่าไหร่บ้าง ไม่ใช่ไหม
ทุกคนอยากจริงๆอยากให้ดูบรรยากาศมากเขาแบ่งปันของกินกันมันเหมือนมาได้ปิกนิกกับเพื่อนอ่ะผู้ใหญ่
คนหลายหลายพี่น้อง
อ่ะทุกคนดูเห็นไหมคนหลายมาก
คนหลายหลาย
น้องปูนิ่มเออมีคนหลายๆคนในแม่ในแม่ปุกกี้คือทุกคนอ่ะมามาแบบเหมือนเป็นการปาร์ตี้สังสรรค์กันอ่ะ
สองถ้วยเหรอครับ
แล้ววันเนี้ยมันเหมือนมาทำงานแล้วมันได้มาเจอกันมันเหมือนเป็นวันพักผ่อนเนาะผู้ใหญ่เนาะ คือพี่อเล็กชอบอย่างหนึ่งผู้ใหญ่แกวิ่งงานทั้งไลฟ์สดทั้งขึ้นเวทีแต่วันเนี้ยมันเหมือนมาเจอเพื่อน
ใช่
ดังนั้นเราฝากไว้นะครับสำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่จะมาไลฟ์นำอาหาร
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม <laughs> มาด้วยเพื่อทำการปาร์ตี้หลังจากเสร็จนะครับมันอร่อยมากๆเลย
แซ่บหลาย
แซ่บไหม แล้วไหนว่าเดี๋ยวแม่เฟิร์นเขาจะจัดเป็นวันเกิดหรอมันต้องมีอาหารอร่อยด้วยนะ
นี่ไง
อุ้ยหรอ
แต่ว่าคุณจะใส่ไง
เออมันต้องใส่มันต้องใส่ ขอใส่นิดนึง
เอาเนาะ
ใส่นิดนึง โอ้โหมันสุดจริง
เขาลงบอกเขาเรื่องอะไรไหม พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเอาไหม อ๋อ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับประมาณ
อ่ะเดี๋ยวไลฟ์ใหม่เดี๋ยวเรามา อย่าไปไหนพอจะจึ้งมาก
ทานข้าวแป๊บทานข้าวแป๊บ
ต้องอยู่เป็นหมู่กันก่อน
เจอกันครับผม